ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธนบุรีวาไรตี้นะครับกับผมพี่เจโก้หนุ่มลันลาหน้าไม่หล่อมีดีที่อารมณ์นะครับโอ้โหวันนี้มากับน้องชายของผมนะฮะกับน้องหมาน้อยนะครับผมอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็วทักทายหน่อยดิเตือนสวัสดีครับบายดีเปล่านะฮะโอ้โหก็คงจะสบายแน่นอนนะครับถ้าอยู่กับเรานะครับอ่ะสำหรับในช่วงนี้โก้ก็มีสิ่งดีนะฮะมามอบให้กับคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำนะฮะกับที่นี่ธนบุรีวาไรตี้ทาง channel ช่อง สามสิบสี่ จานส้ม ไอ พี เอ็ม นั่นเองนะครับวันนี้ก็ ก่อนที่เราจะไปเข้ารายการสาระใช่ไหมนะฮะก็ฝากไปนึงนิดนึงก็แล้วกันนะฮะกับโปรแกรมทัวร์นะครับสำหรับบริษัทคนธนบุรีจำกัดนี่นะฮะเขาก็มีโปรแกรมทัวร์ดีๆเนี่ยอยากจะมาแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้ไปเที่ยวไปชมนะฮะว่าในเมืองไทยของเราเนี่ยมีอะไรดีบ้างแต่ก็อยากจะแนะนำเลยนะฮะที่ทัวร์ที่ขึ้นชื่อของบริษัทคนธนบุรีจำกัดนั่นคือทัวร์ไหว้พระเก้าวัดในฝั่งธนแล้วก็รวมไปถึงกับไหว้ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกรวมไปถึงไหว้มังกรสามส่วนนะฮะกับสามจังหวัดนะครับผม แต่ละส่วนเนี่ยจะอยู่คนละจังหวัดนะครับก็มีส่วนหัวส่วนกลางแล้วก็ส่วนหางนะครับใครบอกเขาบอกว่า ถ้าไหว้ครบทั้งสามส่วนเนี่ย จะประสบความสำเร็จนะฮะ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าอะไรก็ตามนี่นะครับแล้วก็รวมไปถึงไหว้พระลอยน้ำนะฮะห้าวัดนะครับกับห้าสถานที่หนึ่งภายในหนึ่งวันนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยกับโปรแกรมทัวร์ดีๆแบบนี้นะฮะสามารถ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ นะฮะเบอร์นี้จะพาคุณไปสนุกสุขใจภายในวันเดียวแน่นอนนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็มีศิลปินมาเยี่ยมเยียนนะครับที่รายการของเรานะฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสังเขปนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับสังขารนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะจะบอกว่าได้เลยว่าแต่ก่อนนี้ดังมากถ้าโก้เอ่ยไปแล้วเนี่ยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนสำหรับกลุ่มศิลปินไอเฟล เจ้าของผลงานเพลงเจ็บลึกหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงวิเศษนะครับอ่าแต่วันนี้เขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยโก้ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักนะครับว่าที่พี่เขาหายไปเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปีไปทำอะไรนะครับแล้วการกลับมาสองซิงเกิลนี้เนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ไอเฟลกันเลยดีกว่าไปแล้ว
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ไป คุณรู้ไหมหนาวนี้มีอะไร
ก็มีหมอกไง
ไม่ใช่
งั้นก็มีเธอไง
ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ
อ้าว
หนาวนี้เรามีบุญมาฝากครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พบ unseen แห่งศรัทธา กับโปรแกรมชวนกันเที่ยวเหนือ สัมผัสความเชื่อทางวัฒนธรรม เลิศล้ำปัตตภีกับการสักการะพระพุทธชินราช ตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืน สักการะพระพุทธบาทสี่พระองค์ ลอยกระทงดินแดนล้านนา เดินในบาซ่ายามราตรีเพลินกันยาวๆ กับทัวร์ทั่วไทย ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดสนใจโทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ หนาวนี้มีบุญมาฝากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไกด์วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ หนึ่งสองทับศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์ ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกรสามส่วนสามจังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์สามจังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่นสามพันนาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ หก กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหินสามพันนาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลกสามปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศ จังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรีร่วมไหว้พระขอพรเสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับเก้าวัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดเรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลางและรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ วี ไอ พี ทุกขนาดพร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะติดต่อเราบริษัทคนธนบุรีจำกัดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
จริงๆแล้วเจอเราอยู่แล้วเนาะ
ับ
<laughs> ในธนบุรีวาไรตี้นะคะ ช่วงนี้นะคะช่วงที่สองของรายการนะคะ
ครับผม ฮะ
เราก็จะมีศิลปินแวะเวียนเข้ามาพูดคุยกับเราในรายการของเรา
นี่เลยวงกำลังดังมาก
วง
ไอน้ำ
ไอเฟล
เอ้า
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหสักทีหนึ่ง
เล่นไม่ได้ดูหน้าเลยนะคะวันนี้นะคะ
อ่ะสวัสดีหน่อยไหม
ต้องจูนสัญญาณเลยฮะ
ต้อนรับพี่ๆวงไอเฟลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องจูนสัญญาณก่อนครับเมื่อกี้สัญญาณเสีย
โอ้โห เดี๋ยวก็เห็ดกระเด็นหรอกไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
เราเล่นนะครับเราเล่น
โดนไปโดนไปแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
เอ่อผมอธิบดีพันตาวงศ์หรือแจ็คไอเฟลครับผม
ค่ะ
ครับ
ผมณัฐณัฐ หิรัญสมบูรณ์ เท็ดดี้ไอเฟล
ในนะคะ
ผมพีเจโก้ครับ
ไม่ไม่คุณไม่ได้คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับเขา ดูหน้าพี่แจ็คก่อนนะ คราวนี้
แต่ผมสงสัยจริงเลยนี่มันอะไรเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ตัวรับสัญญาณครับ
เห็ด
อ๋อเหรอครับโอ้
อ๋อ
คือว่าจะส่งตรงไปที่
โห
ไอ พี เอ็ม ช่องสามสิบสี่ครับ
โอ้โห
นี่นี่ฉายาดีเจหัวเห็ดหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือหนุ่มล้านลาฮะ
หลุมล้านลาครับผม
คือแบบเป็นเด็กอินดี้ครับ
อินดี้ฮะ
อ่าเด็กเจี๊ยบ
เด็กเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อ่า
อย่ามายันนะ
ไม่ใช่แล้วครับ
นะคะอ่ะสำหรับแฟนๆเพลงนะคะที่เคยได้ติดตามเพลงของไอเฟลน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเนาะเพลงตะเกียงวิเศษ
ครับผม ครับผม
ครับผม
นั่นเองนะคะ
ครับผม
ห่างหายไปนานพอสมควร
โอ้ย
แป๊บเดียวเองครับ
แป๊บเดียวเนาะ
ยี่สิบปีฮะ
ยี่สิบปี
twenty year ago ฮะกับอัลบั้มตะเกียงวิเศษกับอัลบั้มนี้ครับผม
ค่ะตอนนี้กลับมาแล้วพร้อมกับอัลบั้มที่มีชื่อว่า
เออจริงๆเป็นซิงเกิล
เป็น
อ๋อ
ครับผม
ซิงเกิล
เป็นออกมาเป็นซิงเกิล
เราทำซิงเกิลเป็นสองเพลงคือจากเอ่อเราคุยเราได้คุยกันในวงว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราควรจะทำแล้วให้เป็นตัวของตัวเราเองด้วยแล้วก็อาจจะมี adapt ดนตรีให้ให้ใหม่ขึ้นมานิดนึงแต่เนื้อหา
มันก็ยังคงต้องเป็นแบบที่กลุ่มแฟนเพลงของไอเฟลชอบอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้ากลุ่มเก่าๆก็ของเราก็ตะเกียงวิเศษเราก็เลยทำ คอนเซ็ปต์เหมือน Magic Song เนื้อหาก็เพลงที่ออกอัลบั้มซิงเกิลใหม่ก็คือ เวทมนต์ครับผม
เวทมนต์
อืม
เป็นฟังฟังดูแล้วเนี่ยแนวดนตรีคล้ายๆกับตะเกียงวิเศษเลย
เอ่อก็ คือวงเราเป็นแบบนี้ไงครับเราก็บอกแล้วเราคุยกับเท็ดดี้แล้วว่าประชุมแล้วว่าเราไม่อยากหนีตัวเองมากเพราะว่าทุกคนรู้จักเราแบบนี้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้มันตามมายุคสมัยใหม่มากขึ้นคือภาพของสีของดนตรี
ค่ะ อืม
ซาว
sound
ที่ทันสมัย
ที่ทันสมัยครับผมแต่ว่าเนื้อหาก็มหัศมหัศจรรย์เกี่ยวกับคำว่าเวทมนต์เวทมนต์ก็คือจริงๆแล้วความรักอ่ะ
ล้ำ
มันเพลงเกี่ยวกับความรักความรักเปรียบเสมือนเวทมนต์ซึ่งสามารถเปลี่ยนอีกคนให้เป็นอีกคนได้ความรักเปลี่ยนทุกอย่างได้มันก็เปรียบเสมือนเวทมนต์เพลงนี้ลองฟังดูครับเป็นเนื้อหาแบบสนุกสนุกอ่ะ
อืม ค่ะ
เคยรักใครไหมครับ
ไม่เคยมีความรัก
ไม่เคยมีความรักเป็นคน
เป็นคนไม่มีหัวใจ
เป็นคนไม่มีหัวใจ
อ้าวเพิ่งโดนไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโดน
อ่าที่สนเพชรเกษมอ่ะ
เอ้ยอะไรครับอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดจริงพูดจริงพูดจริงเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไร พูดจริง
พูดจริง
พูดจริงเลยครับ
พูดจริงใช่ไหม
บังคับให้พูดจริงเนี่ย
อ๋อ
เกี่ยวกับรักใช่ไหม
ค่ะ
รักเล็กขโมยน้อยไม่ใช่เหรอที่โดนปรับ
อืมที่ใดมีรักที่นั่นมีคุกอ่ะ
นะครับคิดอะไรครับ
ค่ะคราวนี้กว่าจะมารวมตัวกันได้เนี่ยยากไหมเอ่ยเพราะว่าหายไปตั้งนานละ
อื ม
ไม่ยากนะปกติก็ไป
เจอกัน
ติดต่อกันอยู่แล้ว
ก็เจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่า
อืม
หลังจากที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึง
เป็นไอเฟลกลับมาอีก
ทำไมถึงแยก
ค่ะ
อ่าทำไมถึงแยกเพราะว่าตอนนั้นเอ่อเมื่อปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ตอนนั้นผมอายุสิบสิบสี่นะครับอย่าเข้าใจผิดคิดมากเดี๋ยวจะคิดโอ้โหมันนานมากพี่แจ๊คอายุขนาดนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเข้าวงการเร็ว
ห้าร้อย สามสิบสาม เราก็ออกอัลบั้ม สองชุดใช่ไหมครับแล้วพอ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรากำลังออกชุดที่สาม
ค่ะ
ก็เลยพอดีผมต้องไปเรียนต่อ
ค่ะ
ที่เมืองนอก ก็เลยแจ็คก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนั้นหยุดหยุดยุติ
หยุดวงไปก่อน
หยุดพอสไว้ก่อนหยุดหยุดก่อน
ให้เท็ดดี้ไปเรียน
ไปเรียนก่อน แล้วรอวันที่กลับมาพอกลับมาปุ๊บผมก็เข้าทำงานแจ็คเขาก็ทำงาน ทุกคนก็มีอะไรทำก็เลย
สมาชิกในวงแยกย้ายกันทำงาน
ต่างใช่ต่างคนก็ต่างทำงานก็เลยยังไม่มีจังหวะ
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วมีจังหวะ
เพื่อนป่วย
โอ้
ก็คือ
เพื่อนป่วย
สองพันห้าร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบสาม
เพื่อนป่วย
ยี่สิบปีผ่านไป
ค่ะ
เพื่อนป่วยก็คือแอดแบ็กอัพที่ที่มารายการด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ได้เจอกัน ค่ะ
เขาป่วย เขาเป็นโรค อะไรบางอย่างที่ต้องรักษา
ค่ะ
ก็เลย รวมตัวกัน
ก็เลยเคยเลยคุยกันว่าเอ๊ะเราเราเท็ดดี้บอกเราจะน่าจะทำอะไรช่วยแอดสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าก็เลยคิดว่าเอาโอเคเราเป็นโต้โผแล้วก็ชวนเพื่อนๆศิลปิน มาจากคอนเสิร์ตเพื่อหาเงินช่วยแอด
ค่ะ
ครั้งนั้นก็เป็นการรวมไอเฟลเต็มตัวแล้วพอเราเล่นงานครั้งนั้นเนี่ยแล้วพอเอิญ ประเทศไทยน้ำท่วมพอดี
ครับ
ทางช่องสิบเอ็ดก็เชิญไปให้เราไปเล่นงานช่วยงานน้ำท่วม
ครั้งนั้นจ้าจ๋าได้ดู
ใช่ไหมครับ
ได้ดูได้ดู
ช่องสิบเอ็ด
ใช่ใช่
ใช่ก็เลยทำให้ตรงนั้นแหละแฟนเพลงเราต่างๆก็ remind กลับเข้ามามีการ
ค่ะค่ะ
กลับเข้ามาทำไมไอเฟลหายไปไหนทำไมไม่ออกอัลบั้มคิดถึงนะตอนนั้นเพลงนี้ยังเต้นมันก็เลยมีการ
อืมอืม
talk กันพอ talk เสร็จเท็ดดี้ได้มีโอกาสไปออกรายการตีสิบกับคุณวิทยวัฒน์แล้ววันนั้น
ค่ะ
คุณวิทยวัฒน์ก็ถามมีคำถามคำถามหนึ่งซึ่งมันกดดันพวกเรามากว่าเอ้าและไอเฟลเมื่อไหร่จะกลับมารวมตัวกันล่ะ
ก็เลยกลับมาออกผลงาน
เท็ดดี้ก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้กำลังรวมตัวกันแล้วครับกำลังจะทำซิงเกิลแล้วครับ <laughs> ซึ่งไม่ถามเพื่อนเลยพูดไปแล้วตอนนั้น
ออกตัวไปแล้วว่า
ก็
ทำอยู่
เห็นออกทีวีทั่วประเทศมันก็พูดไปเลยจะได้ทำไง
ใช่ เลย
จะได้ทำจะได้
ก็เลยอ่าอ้าว
จะได้ ทำ
หาวก็เลย
พูดไปแล้วก็เลยต้องทำ
ต้องทำ
ค่ะแล้วคราวนี้ความคิดเห็นของเพื่อนในวง
อืม
อ๋อทุกคน
เพื่อนๆบอกก็ทำก็ทำ
ทำ
ทำก็ทำไม่มีใครขัดใจ
อืม
ไม่โดยพื้นฐานทุกคนรักดนตรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนที่เท็ดดี้ที่วงเราหายไปนี่คือวงหายอย่างเดียวนะครับแต่ตัวเนี่ยเท็ดดี้
อืม ทำงานอยู่
ผม
ยัง
ทำงานอยู่ในแวดวงอยู่แวดวงบันเทิงผมก็ไปเล่นละครไปเล่นหนังทำเพลงเป็นพิธีกรจัดรายการก็ยังอยู่ในส่วนนั้นแต่ยังไม่ได้ร้องเพลงไงหยุดการร้องเพลงไว้เพราะว่าผมมาร้องกับไอเฟลไงครับ
อยู่ในเบื้องหลัง
ค่ะ
ก็ก็มีมีแยกออกไปร้องอัลบั้มเดี่ยวบ้างตอนนั้นนะครับแล้วก็เท็ดดี้ก็ทำปั้นศิลปินหลายๆคนซึ่งหลายๆคนก็ทราบกันอยู่
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็แทบไม่แทบไม่ได้ห่างหายไปแต่ว่าณโอกาสอันดีถามว่าการทำอัลบั้ม การรวมตัวยากไหมไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่ทำอัลบั้ม ทำซิงเกิลยากไหมยากครับเพราะเราต้องคิดว่า
ยากต้อง
จ้าจ๋าเราจะทำยังไงอ่ะ
อืม
ทำยังไงที่เราหายไปยี่สิบปีแล้วเพลงที่ยังต้องให้เราอยู่กับส่วนหนึ่งของกลุ่มเก่า
ยุคสมัย
และให้อยู่กับอีกฟากหนึ่งซึ่งในยุคนี้เราต้องยอมรับในความจริงว่าบอดี้สแลมครองเมือง
อ่า
Big Ass ครองเมืองแล้วเราจะทำยังไงกับเพลงยุคนี้ซึ่งถามว่าซึ่งถามว่าถ้าเราจะให้อยู่ให้ได้เราก็ต้องคิดกันเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
ให้อยู่สองฟากอะว่างั้น
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะกำลังคุยสนุกเลยเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว้เรากลับมาคุยกับพี่แจ็คแล้วก็พี่เท็ดดี้กันต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ
อ่า โอ พักแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม
ตัวพี่อะ
จะโกรธจะแค้น
หายดีแล้ว แต่ใจพี่อะ
พันปึงกันเรื่องใด
มันยังไม่หาย
ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ หากขาดเธอคงหมดใจ ขาดเธอไปคงหมดกัน สิ่งที่ฝันวาดไว้อย่างสวยงาม อยู่กันมาตั้งเท่าไร ผิดตรงไหนก็พูดกัน โปรดอย่าทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจ อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใคร จริงๆประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ จะมีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้น ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ จะมีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้น อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใคร จริงๆจะโกรธจะแค้นฉันนั้นมาแค่ไหน จงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
ฉันก็เราว่าขอโทษไม่เป็นหรือไง แค่นี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
อย่าทำอย่างนั้น
ดูแลคนไข้ใกล้ชิดหน่อยนะคะ คนไข้ต้องการกำลังใจจากคุณ
อย่าไป ไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน
คุณดูกัน
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าพ่อเหม็นๆนะ
เอามาดูมามา
เฮ้ยพ่อนั่นไงพี่นัทมาดูเลย
นี่ไงก็นอนอยู่นี่เอาเรียกพี่เขามา
กินอะไรอ่ะ พ่อมาเปิดพ่อ
เอาเอาเดี๋ยวพ่อเองนะ นัทเอ้ยนัทไม่สบาย เอา คุณเริ่ม
เฮ้ยเขาตาย
เอา
เขาตายแล้วอ่ะ
คนเดียวกันนี่แบบ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไก่วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่น ชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์ม ชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมัน บัตรราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท สอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ สายด่วนโทร ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดแปด ห้าเจ็ดศูนย์ห้า อาทิตย์ที่สองธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ
ทั้งปีเลย
ทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ